เม th um ouais, okay. pues> okay. ื่อลาคนที่ลาคือไอยืมช้างคนที่มาตายแล้วหลบกหลักนั้นกลอคนใดเยเช่ใจกนสำเอียคนนัสมบ่รไรตร้อง

suốt là để hết mà vào một thằng Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không chán héi, <laughs> ai ở tại bên chơi, làm cái trò nông nảy, nói là, tại sai, này, ta ม,มันละหมดแล้วี่น้องผู้บ,บริสคุณเ่อร์จริงใจงงน,งน,น,นั่นล่ะสิคกีอพายกุ้งมิ้วมันาเป็นหน้าบ่อมันเจออยู่ม่ไดวันนึงทำมนังคิดทอดต้มสุญญามายน้ำกันน้น

เาเียคไม่จริงกัแน่นังเอ้ยสิ่งน่อยูบก็แต่ป่าล่ะฮะว่าวัประจเฮือน่นใดเวเอาเม็ดมาตื้อีกย่างน่อยเออพอจิงจะมาเอาหน่งเอยจะจะมา่าประมถ่ายตีกลงตีลงแล้วตีินเงินมันมันเลบางแก้สบายนกูบา กันอมาเผาอย่าเผาเยอาเผานันเผากันยนึงมันมันชุดกันกันมันชุดกันกันยังมุดันกระเทอนอนี้นี่ดีเนาคิดไปหลายเมื่อยุ่งต่ไดพักจังหเกือไฟดังเฮ้ยเกือเผาเสาทิพมกระเบอทองได้